เรามาดูพระของลูกค้าท่านนี้กันดีกว่าค่ะ นี่ก็คือการเลี่ยมแบบที่เป็นเลนส์ขยายนะคะ ที่มีความหนาพิเศษและใส่กิ๊กพิเศษ แต่ข้อผิดพลาดของงานเลี่ยมชิ้นนี้ที่ลูกค้าตั้งใจที่จะมาใส่กรอบทองที่ร้านเนี่ยนะคะ เมื่อช่างส่องแล้วบอกว่ามีความหนามาก ถ้าเราจะใส่กรอบแบบประหยัดนั้นต้องขออนุญาตแกะพระมาดูก่อนแต่ดูอาการแล้วนะคะ ตัวรอบๆของกรอบพระเนี่ยนะคะ ก็คือเขาเดินน้ำยามาโดนพระค่ะ มีความเสี่ยงที่จะมีพระหลุดล่อนมาตามตัวองค์พระเข้ามาติดกับขอบอะคริลิกได้ หลังจากนั้นเราก็ทำการประเมินว่าถ้าเราแกะแล้วจะมีความเสี่ยงในการที่พระจะแตกหรือไม่ ซึ่งช่างของซอก็วินิจฉัยนะคะว่าไม่น่าจะแตกเพราะว่าตัวองค์พระเนี่ยไม่ได้มีความเก่ามาก มีการเป็นก้อนแต่สิ่งที่จะต้องกังวลก็คือ พระจะติดมีการรอดออกมาตามขอบเพราะว่าเขาเดินน้ำยามา เรียกได้ว่าซึมเข้าไปในเนื้อพระค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ หลังจากที่ช่างของซอนะคะ ได้ทำการค่อยๆแกะตัวองค์พระมาแล้วเนี่ยจะมีอาการหรือว่ามีอะไรเกิดขึ้นมาบ้าง ทันทีที่ช่างของซอได้ทำการแกะเห็นเลยนะคะ ว่าตัวขอบมีการเจียขอบพระนะคะ เขาเรียกว่าตะไบพระเนี่ยแหละค่ะ ให้มันเป็นเรียบ smooth แบบนี้เลย ถามว่าลูกค้าทราบมาก่อนหรือเปล่าลูกค้าบอกอ๋อทราบครับ โอเคงั้นก็โล่งใจไปค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูนะคะ ตามที่ช่างวินิจฉัยนั้นจะเป็นไหมคะ นี่ไงคะ นี่ก็คือคราบของการที่น้ำยานะคะ ไปเดินโดนตัวองค์พระเลยนะคะ ใครที่เลี่ยมมาแบบแน่นฟิตพอดีก็จะมีอาการแบบนี้แหละค่ะ แต่ลูกค้าก็ไม่ได้ติดอะไรนะคะ หลังจากที่เราแกะออกมาได้แล้วก็มาหากรอบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่ลูกค้าได้เลือกเอาไว้ที่หน้าร้านมาให้ได้ใส่แบบใกล้เคียงกับไซส์ของเขามากที่สุด เนื่องจากกรอบพระมีความหนาค่อนข้างหนาและหนามากกว่าที่กรอบสำเร็จรูปทั่วไปจะใส่ได้นะคะจึงต้องเลือกด้านข้างให้มีความใหญ่กว่าเดิมอีกสักนิดนึงค่ะ ซึ่งกรอบนี้นะคะ ก็ได้รับส่วนลดเพิ่มมาอีก สามร้อย บาทในช่วงนี้ซ้อมมีโปรสำหรับใครที่อยากได้กรอบแบบประหยัดก็มาจัดที่หน้าร้านได้เลยค่ะ ออกมาสวยแบบนี้เป๊ะ